โอเคครับทุกคนคลิปนี้เราก็อยู่กับแมป Haze Piece กันอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการหาดาบลอนะครับผมว่าดาบของลอเนี่ยเอามาจากไหนวิธีหายังไงนะครับผมก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนวิธีการหาให้เนาะสำหรับมือใหม่นะครับผมก็ดาบของลอเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมก็โมเดลเนี่ยค่อนข้างสวยนะแล้วก็ค่อนข้างยาวด้วยนะครับผมก็เวลาชักออกมาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมมีแอนิเมชันการชักด้วยนะเนี่ย แบบเท่นะผมเห็นไหมเท่นะครับผมก็วิธีการหาเนี่ยเราต้องไปที่เกาะนี้นะครับผม เกาะที่มันเป็นน้ำแข็งครึ่งหนึ่งลาวาครึ่งหนึ่งนะครับผมเราต้องไปที่เกาะนี้นะครับผมก็การที่ไปเกาะนั้นเนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะครับผมเราก็มาที่ทิศนี้เนาะมายืนตรงทิศนี้นะครับผมแล้วก็ตรงยาวไปเลยนะครับผมก็ถ้าใครไปไม่ถูกก็ขับเรือตามผมมาก็ได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปเกาะนั้นกันนะครับผม ทุกคนเราก็ถึงแล้วนะครับผมพอถึงแล้วเนี่ยก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับผมก็เดินเข้ามาเลยนะครับผมเราเนี่ยจะต้องขึ้นไปที่ภูเขาไฟข้างบนนู้นนะครับผมเราต้องขึ้นไปบนภูเขาไฟเนาะก็เดินตามผมมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีแก๊ปโปะด้วยเนาะในการกระโดดขึ้นไปนะครับผมถ้าใครยังไม่มีแก๊ปโปะก็สามารถไปดูคลิปสอนทำแก๊ปโปะได้นะครับผมอ่ะก็เดินตามผมขึ้นมาเลยนะครับผมขึ้นมาตรงนี้นะครับผมอ่ะแล้วขึ้นมาตรงนี้นะครับผมแล้วก็กระโดดตรงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยต้องกระโดดยาวเลยนะครับผมกระโดดยาวขึ้นมาเลยนะครับผมอ่ะพอเราขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยเราก็เดินเข้ามานะครับผม เดินเข้ามาจนถึงตรงนี้นะครับทุกคนนะมันจะมี NPC ยืนอยู่ข้างในนะครับผมเราก็กดคุยกับ NPC นะครับผม ดาบลอเนี่ยเราต้องใช้เงินซื้ออยู่ที่ 250,000 นะครับผมเพื่อนๆก็ไปฟาร์มเงินมาเนาะ 250,000 นะครับผม 250,000 เบลีเนาะแล้วก็เอามาซื้อกับ NPC ตัวนี้นะครับผมเราก็จะได้ดาบลอเท่ๆแบบนี้มาเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดู skill นิดนึงแล้วกันนะครับผม skill ดาบลอเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมskill Z skill Z เป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ skill X นะครับผม skill X เป็นแบบนี้นะก็ค่อนข้างสวยนะ skill Z นี่ก็เป็นแบบว่าเขาเรียกไงเหมือนที่ล็อกเป้ายิงเลยนะครับผมก็วิธีการหาดาบลอก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าใครชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้ว see you again ครับผม
Master on the beat, let's get it.